สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองอะไรแปลกๆนะครับ ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยเราลองเอา Siren Head รวมร่างกันทำเป็นหนังให้น้องๆดูนะครับ มีน้องๆบอกว่าเฮ้ยเราไปทำตามช่องอื่นหรือเปล่า บอกเลยว่าเราก็ไม่ได้ทำตามช่องไหนนะครับ เพราะว่า
ใช่
พวกเราคิดอะไรออกเนี่ยเราก็ทำของเราไปนะครับ ไม่ได้ไปดูช่องไหนเลยนะ ไม่เกี่ยวกับเรานะบอกก่อน แต่ว่าวันนี้เนี่ยพอดีว่าพ่อภูกับพี่ดีมนะครับ เราสองคนมีไอเดียแปลกๆ ที่จะจับตัว Trevor Henderson นะครับมารวมร่างกัน ซึ่งตัวที่เราเลือกมาวันนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ
แสด
จะเดนนี่ไง
ง
ตัวนี้เลยครับ Peeping Tom นะครับ Peeping Tom นี่ก็คือไอตัวคอยาวนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าเอา
อ๋อ ใช่
Peeping Tom รวมร่างกับทุกตัวที่อยู่ในนี้เนี่ย ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงบ้าง ตัวแรกเลย Humanoid Rabbit ถ้าเอาไปผสมร่างกับตัว Peeping Tom ที่อยู่ข้างหลังเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น 1 2 3 ฟับตะเด
เฮ้ย
นเป็นไง
ปากคอยาว
โอ้โหกระต่ายคอยาว
เฮ้ยเจ๋งว่ะชอบ
ขาเป็นแมงมุมด้วย
เผื่อไปเจอกับยีราฟมันนึกว่าญาติที่พลัดพรากจากกัน
เออว่ะ <laughs> มันมีทรงของยีราฟอยู่นะเนี่ย
เออเหมือน
ถ้าหูมันแบบเป็นเขาๆหน่อยนะมันเป็นยีราฟได้เลยอ่ะ
ใช่เป็นญาติที่พลัดพรากจากกัน
แล้วดูที่ขามันนี่เหมือนแบบใส่สูททักซิโดอยู่เลยนะ
ใช่
เหมือนใส่สูททักซิโดอ่ะแบบสูทที่มีหางๆอ่ะนี่
ขาถูก็ตาย ขาถูก็ตาย <laughs>
แล้วก็มีตูดยื่นๆออกมานะครับโอ้โห
สุดโด่งเลย
อันนี้คือการรวมร่างของ Peeping Tom กับกระต่าย Humanoid Rabbit นะครับ มาถึงตัวที่2นะครับ Peeping Tom จะรวมร่างกับตัว Costume Man นะครับ มันจะออกมาหน้าตายังไงตะเด
เฮ้ย
น
Costume Man คอยาว
โอ้โห คอยาวไม่พอเนี่ยปากอ้าจนถึงนี่เลยเฮ้ย
เออเห็นลิ้นไก่เลยอ่ะ
โอ้โห นี่เหมือนแบบผีปากฉีกหรือเปล่า
เฮ้ยลิ้นห้อยด้วย
ทำไมปากยาวขนาดเนี้ย
เฮ้ยพี่ลิ้นมันยืดด้วย
ไม่ใช่ ข้างในนั้นคือหัวของ Peeping Tom ที่อยู่ข้างในอ่ะ
เอารอดูว่าลิ้น
เห็นป่ะแขนเหมือนใส่ถุงมืออยู่อ่ะ เหมือนมันใส่ชุดเกราะอยู่อ่ะ
จริงด้วย
ชุดฮอกกี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ย อันนี้เท่นะเนี่ย อันนี้ออกมาเท่เลยแหละ ตัวต่อไปนะครับ ก็คือตัว Peeping Tom รวมร่างกับ Cartoon Cat นะครับ จึ๊งดืดอ้าว
อ้าว
ทำไมอ่ะ สองตัวนี้รวมร่างกันไม่ได้ไม่สำเร็จ
เอ้า
มันเหมือนซ้อนกันเฉยๆอ่ะ
ใช่
ดูทรงแล้วนี่มันกลายเป็นเหมือนแบบ Cartoon Cat แบบใส่สูททักซิโดเหมือนกันนะเนี่ย
หรอ
เห็นป่ะแล้วตรงกลาง
เออมีขาห้อยออกมา
ตรงกลางมีเน็กไทไง เห็นป่ะ แล้วก็มีเหมือนแขนเนี่ย
เฮ้ย
ดูไกลๆนี่เหมือนเป็นเสื้อสูทเลยนะ
แต่ดีว่านะข้างบนนะน่าจะเป็นเสาสัญญาณของ Cartoon Cat เอาไว้รับ
<laughs> เอาไว้รับอะไรอ่ะ
รับสัญญาณไงจาก
อ๋อไว้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
การ์ตูนเออ
จะได้ดูช่อง DC Fam
ดีซี่แฟม <laughs>
โอเคมาลองดู Cartoon Dog บ้างเป็นไง ฟึบ นี่เหมือนกันเลยเห็นไหมถ้า
เออเหมือนเขาเป็น
Cartoon Dog ตัวนี้ก็คงจะเหมือนกันแหละ นี่
เออใช่เขาเป็นพี่น้องกันไง
มันรวมร่างกันไม่ได้นะครับ ตัว Peeping Tom กับ Cartoon Cat นะครับเป็นร่างที่ไม่สมบูรณ์แบบนะ
อืม
นี่ตัวนี้แหละที่พี่อยากรู้ ถ้าเอา Peeping Tom มารวมร่างกับ Siren Head เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ มาเลย
1 2 3
ฟึบ
ปึ๊บ
อ้าวไปไหนอ่ะ
อ้าว เฮ้ย
อ้าว
ดิม
เฮ้ยเซเลเนต
กลายเป็นแมงสาบไปแล้ว
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย เหมื นี่มันตัวแมงสาบนี่หว่านี่ดิม
ฮะ
เนี่ยถ้าพี่ดัดทรงให้อยู่ทรงนี้นี่เหมือนแมงสาบจริงๆเลยนะเห็นไหม
เออเหมือนอะ
เอ้ยเนี่ยขามันหยักๆเหมือนแมงสาบเลยอะ
แต่ดิม ใช่แต่ดิมคิดว่าเหมือนอันนั้นมากกว่า
โอ
ไม้ก้วาดของแม่มดอะ
อ๋อเหรอ <laughs> วิวดิม
เออเหมือนไหม เอ้ยขี่แม่มด
โอ้ขี่แม่มดพี่กลายเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ไปแล้วนี
เฮ้ย่ แฉลงพี่ก็เป็นไอ้นั่นไงไม้คทา <laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะ
วิวตีมันได้ด้วยไปเลยฮี่กระดอกกระดอกเรามาดูคู่นี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าปิ๊ปปิ้งทอมรวมร่างกับมอสแมนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
นั่นดิ
โหอันนี้นี่ลุ้นนะเพราะว่าตัวมอสแมนเนี่ยมีปีกด้วย1 2 3ฟึบเฮ้ย
เฮ้ยมีปีก
โอ้โห
เฮ้ยแล้วหัวไปอยู่ข้างบนเหรอพี่ดูดิ
ใช่
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เนี่ย
ชอบอ่ะเหมือนใส่หมวกกันน็อกเลย
อันนี้แบบหัวมันเหมือนมดเอ็กแล้วอะตอนเนี้ย
<laughs> เออหมดเอ็กหมดเอ็กหมดเอ็กมีปีก
ขบวนการคาเมไรเดอร์เฮ้ยดีม
ฮะ
เนี่ยแล้วดูดิ
เฮ้ยคอมันงออ่ะ
คอมันงอน่าเกลียดมากเลยอะเห็นป่ะ
เฮ้ยทำไมคอมันงออ่ะ
งึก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 เฮ้ย
เฮ้ยดิว่ามันเท่ออกไม่เห็นน่าเกลียดเลยดิว่ามันโอเคเลยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอกแตกตอกแตกตอกแตกโอ้โห เฮ้ยพี่ว่านะในจำนวนทุกตัวตั้งแต่ที่ลองมาเนี่ยการรวมร่างกับมอสแมนเนี่ยถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว
ใช่
เพราะว่าหัวมันก็ไปอยู่หัวพอดีนะแล้วทำให้ตัวมีปีกด้วยได้
เออ
ชุดเหมือนชุดแบทแมนเลยเห็นป่ะ
เหมือน
โอ้อันนี้รวมร่างได้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วออกมาดูดีที่สุดนี่ถ้าเปรียบเทียบกับตัวแรกนะตัวกระต่ายนี่ก็ยังแบบเหมือนคอยาวๆย้วยๆขึ้นมาเฉยๆใช่ไหมส่วนตัวนี้
อืม
Costume man ก็คอตั้งๆแต่ปากกว้างนิดนึง3ตัวนี้นี่รวมร่างไม่ได้เลยส่วนตัวนี้ออกมาเป็นแมงสาบนี่อันนี้เจ๋งสุด
แมงสาบ
อันนี้พี่ก็อยากรู้เหมือนกันดิมถ้าเอาปีปิ้งทอมเนี่ยรวมร่างกับ Breaking News จะออกมาเป็น้ไงเอาแล้วนะ1
โอ
2 3แทแด
ไหนอ่ะ
นโอ้
อุ๊ยดูแทบไม่ออกเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่หัวมันซ้อนกันอยู่ 2 อันเนี่ยเห็นเปล่า
เอา เอ้ย เอ้ยเออว่ะเจ๋งว่ะเหมือนหัวหลอดไฟมีสิวเลยอ่ะ
โอ้ยเฮ้ย มันเหมือนมันใส่แมสอยู่ตัวเนี้ยแมส 3M
<laughs> แม่สาบเอ็มเฮ้ยได้อยู่
เนี่ย
เฮ้ยเหมือน
ถ้า Breaking News เนี่ยเกิดตัวมันคอยาวขึ้นมาจะเป็นไงนี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยเนี่ย
อืมครั้งแรกเลย
อันนี้เป็นการทดลองที่แปลกมากแล้วก็เหมือนกับแขนมันเนี่ยยังรวมร่างกันไม่สนิทนะครับนี่ข้างเนี้ยสองข้างไม่เหมือนกันเห็นป่ะ
ใช่
ข้างนี้มันยึกๆออกมาข้างนี้มันมีแบบเหมือนปอกแขนออกมานิดนึง
อืม
อันนี้คือการรวมร่างระหว่าง Peeping Tom กับตัว Breaking News นะครับนี่ข้างหลังก็เหมือนกับยังรวมร่างกันไม่ค่อยสนิทหรือเปล่าเอ
อืม้
ยไม่สวยนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ไม่สวยไม่สวย
นี่อยากจะให้น้องๆช่วยกันโหวตด้วยนะครับว่าในจำนวนทั้งหมดเนี่ยตัวไหนรวมร่างออกมาได้สวยที่สุดในสายตาของทุกๆคนนะครับแล้วก็ใครชอบตัวไหนที่สุดเนี่ยที่เอามารวมร่างกับตัว
อืม
Peeping Tom คอยาวเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราได้นะครับเผลอๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามีตัวไหนที่เด็กชอบเยอะนะเผื่อเราเอามาทำหนังสนุกๆได้นะ
โอ้ใช่เลย
มาที่ตัวต่อไปนี่ครับ Peeping Tom รวมร่างกับไก่ชิคเก้นครับโอ้โหอันนี้นี่อยากรู้มากถ้าไก่มันคอยาวกว่านี้นี่มันจะเป็นยังไงเนี่ยปึ๊บ
พี่ไก่ จริง เฮ้ย
อ้าว
ไหนไก่อ่ะ
เนี่ย
ใครทำขนไก่หายไปไหนอ้าวไปอยู่ใต้หว่างขาเขาเฉย
อ้าว ไก่ไปอยู่ใต้ขาเฉยเลย เดี๋ยวพี่ลองให้ไก่เป็น
อืม
host ดู
มา
แล้วตัว Peeping Tom ไปผสม ปึ้ง
ปึ้ง
โอ้ยไม่ได
ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
้ หัวทะลุคอขึ้นมาเลย
ใช่แล้วไก่ก็มีสีขาด้วยไก่ย่าง
มาดูตัวต่อไป Peeping Tom กับ Street Horse นะครับ หรือม้าหน้ายุงนั่นเอง หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงมาดูกันเลย 1 2 3แต่แดนโอ้โหสองตัวนี้มันรวมร่างกันไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันก็เหมือนกับตัวไก่นี่เองเห็นไหม
อืมใช่
แต่นี่คือม้ามันแค่แบบขยายไซส์ขึ้นมาให้สูงเท่ากับคอของ
อืม
Peeping Tom เท่านั้นเอง มาที่คู่ต่อไปนี่
เฮ้ย
Forgotten Baby นะครับ ไอตัวนี้นี่เป็นตัวที่พี่คิดว่าในทั้งหมดเนี่ย
ใช่
ตัวนี้หลอนที่สุดที่พี่รู้สึกกลัวที่สุดนะในทุกตัวเนี่ยคือตัวนี้เลย
อืม เพราะ ว่าปากมันแดงหรือเปล่าพี่ก็เลยกลัว
ไม่หน้ามันแบบ
ตาโปน
หน้ามันเหมือนผีโมโม่ไงตัวเนี้ย
<laughs>
ที่พี่กลัวแล้วก็ที่พี่ไม่ชอบมากๆก็คือขามันเนี่ย
ขาแหลมเฟี้ยว
เห็นปะ ขาเรียวๆแหลมๆเนี่ย1 2 3ปึ้ง
อ้าว
อ้าวเหมือนกันเลย
ขึ้นไปขี่
เห็นเปล่า Peeping Tom มันก็คือเข้าไปซ้อนเฉยๆนะครับ
ใช่ ใช่มีน้องตัวใหญ่อยู่ข้างใต้
เฮ้ยรวมร่างไม่ได้ แสดงว่าเท่าที่พี่สังเกตเนี่ยคือสัตว์ตัวไหนที่มันสี่ขาหรือว่าแบบคว่ำหน้าเดินไม่ได้ยืนในแนวตรงเนี่ยมันจะรวมร่างไม่ได้เลยนะทุกตัว
<chuckles> อืมอืม ใช่
นี่ถัดมาตัวต่อไปคือตัวนี้ Headlight นะครับ พี่ว่าก็ผลลัพธ์น่าจะไม่ต่างกับ Siren Head เท่าไหร่อาจจะออกมาเป็นแมงสาบเหมือนกันก็ได้ 1 2 3 ปึ้ง เฮ้ย
เฮ้ยแมงสาบ
นี่ไงเฮ้ยน่าเกลียดเหมือนแมงสาบจริงๆด้วย
ใช่แมงสาบเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ย้สองคน
โอ ขามันหยักๆเหมือนแมงสาบเลย เดี๋ยวพี่ลองเอาตัวหัวหลอดไฟเป็น host ดูเลย
มา
ปึ้ง เฮ้ย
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 เจ๋งอ่ะมันเกิดการรวมร่างอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วทำไมคอ
อันนี้รวมร่างแบบออกมาเหมือนแบบมันแปลกๆอ่ะ
เหมือน เหมือนไม้เลื้อยเลยอะดูคอมันดิ
เฮ้ย ขามันโค้งๆด้วย เฮ้ย มันเหมือนกับตัว
อืม
Headlight กำลังใส่เสื้อผ้าอยู่ เนี่ยมันเหมือนแบบใส่เสื้อผ้าแบบใส่เสื้อผ้าขาดๆอ่ะ
เออเหมือนใส่กางเกง
ใช่ป่ะ
ดีว่า
เฮ้ย
เกงว่าวิว
น่าจะเป็นแบบชุดเซ็กซี่ของชาว
เออเออเออ
เผ่าอะไรสักอย่าง <laughs>
ชาวพอ Siren Head หรือตัวนี้ตัวสุดท้าย
มาตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ลุ้นว่าจะออกมาเป็นไงพี่ว่าไม่แน่นะ มันอาจจะออกมาหน้าตาเหมือนกับตัว Headlight กับ Siren Head ก็ได้นะ
อืมเป็นไปได้
เพราะมันเป็นทรงแบบยืนสูงๆไง
ใช่
ปึ้ม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย อันนี้ทรงแปลกมาก
ใช่เหมือน
เหมือนกับคนกระดูกหักอะ
เออ
แล้วแบบว่ามันไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ
อืม
กระดูกชี้ออกไปชี้ไปชี้มาเนี่ย เดี๋ยวพี่ลองอีกเวอร์ชันหนึ่ง เอาตัว Angel เป็น base มันแล้วก็ปึ้ง เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย มันยื่นแขนเอาไว้ด้วยดิม
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เห็นเปล่า
มันเหมือนมันกำลังร้องเพลงลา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 
<laughs> เนี่ยท่ามันเหมือนท่าเต้น Fortnite อ่ะเห็นปะ
อืมอืมอืมเหมือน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 
แบบยกแขนแล้วก็แกว่งเอวไง
อืม
โอ้โหพอรวมร่างออกมานะครับมันจะมีอยู่2แบบนะครับก็คือแบบนี้อันนี้คือแบบออกมาเป็นท่าเต้นนะครับส่วนอันนี้นี่ก็คือแบบว่ากลายเป็นกระดูกเสียบออกมาเต็มตัวอย่างนี้อันนี้เป็นคลิปเสริมที่ทำให้ทุกคนดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราลองเปลี่ยนเอาตัว Costume Man เป็น host เนี่ยก็จะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับมันจะเหมือนกับใส่เสื้อผ้าที่เป็นชุดเกราะอยู่เลยนี่เห็นไหมทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยเห็นแต่ตอนที่เป็นตัว Costume Man คอยาวนะครับส่วนตัว Humanoid Rabbit นะครับก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับว่าใส่ชุดเกราะอยู่นะครับแต่ที่มากกว่านั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามันใส่หมวกกันน็อกอยู่เลยนะครับเนี่ยส่วนตัว Mothman ก็เหมือนกันครับนี่ถ้าเป็น Mothman เป็น host นะครับก็จะเหมือนกับใส่ชุดเกราะแบบนี้เลยแล้วก็คอไม่ยาวด้วยคิดว่าถ้ารวมร่างขึ้นมาเนี่ยตัวนี้น่าจะดูเท่ที่สุดแล้วเพราะว่าดูเหมือนแบบใส่ชุดเกราะเห็นไหมเท่เลยนี่โอ้โหอันนี้คือแบบเข้าชุดที่สุดแล้วนะครับส่วน2ตัวนี้ก็คือตัวที่ยังไม่ได้ลองให้ทุกคนดูนะครับก็คือเป็นตัวผีไก่ Chicken Ghost นั่นเองนะครับผสมกับปิ๊กปิ๊งทอมแล้วก็จะได้เป็นตัวคอยาวอย่างนี้1ตัวนะครับนี่เห็นไหมคอยาวเฟื้อยขึ้นมาเลยแล้วก็ดูข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะครับไหล่กว้างด้วยกับอีกตัวหนึ่งนี่จะออกมาแนวชุดมนุษย์อวกาศนะครับเห็นไหมถ้าดูข้างหลังนี่จะเหมือนแบบมีท่อต่อออกซิเจนอยู่ด้วยเห็นไหมนี่ถ้าน้องๆทุกคนชอบตัวไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับแล้วก็อยากให้เราไปลองเอาตัวไหนมารวมร่างอีกก็ช่วยบอกพวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไอเดียดีๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อไปให้ทุกคนดูกันครับและก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเรา DZ FamZ กันด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายใส่ตูดบ๊ายบายใส่ตูดใส่ตูดใส่ตูดบ๊ายบายเอ้ยไม่โดนหรอกไหวไหวไหว <laughs>